ใบบัวบกมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร ความเป็นมาของสมุนไพรบัวบก บัวบกเป็นพืชสมุนไพร จัดอยู่ในวงเดียวกันกับผักชี มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น เช่น ผักหนอก ผักแว่น เป็นต้น เป็นพืชสมุนไพรที่มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชีย เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก มีกลิ่นฉุน และมีรสขมหวาน ลักษณะของบัวบก ลักษณะของใบบัวบก เป็นใบเดี่ยว มีก้านใบยาว ชูใบคล้ายกางร่ม ใบมีลักษณะกลม ฐานเว้าลึก คล้ายรูปร่างของไต ขอบใบหยัก ผิวใบเรียบ ด้านล่างใบมีขนสั้นบางๆ ดอกออกเป็นช่อ ออกจากข้อคล้ายร่ม มีข้อละ สองถึงสาม ช่อ แต่ละช่อมีดอก สามถึงสี่ ดอก แต่ละดอกมีห้ากลีบ มีสีม่วงอมแดง บัวบกมีความสำคัญอย่างไร ใบบัวบกมีสารประกอบที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด เช่น ไตรเทอร์พีนอยด์ มาดิแคสโซไซด์ กรดมาดิแคสซิก ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และยังมีวิตามิน บี วิตามิน เอ วิตามิน เค ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุโซเดียม รวมทั้งมีกรดอะมิโนที่จำเป็นอีกหลายชนิด เช่น แอสปาเตต กรดกลูตามิก ทรีโอนีน อะลานีน ไลซีน และฮิสติดีน เป็นต้น และยังใช้ต้น ราก เถา ใบ เป็นผักเคียงกับอาหารได้อีกด้วยสรรพคุณของบัวบก บัวบกเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณในด้านการบำรุงสมอง ช่วยกระตุ้นสมองในการจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ช่วยพัฒนาการเรียนรู้ทางสมอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างสมดุลสารสื่อประสาท และต้านการเสื่อมสภาพของเซลล์สมองได้ นอกจากนี้ยังพบว่าสารสกัดจากใบบัวบกยังมีส่วนช่วยลดการสะสมของน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย คุณค่าทางโภชนาการของบัวบกต่อ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน สี่สิบสี่ กิโลแคลอรี่ โปรตีน หนึ่งจุดแปด กรัม ไขมัน ศูนย์จุดเก้า กรัม คาร์โบไฮเดรต เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม เส้นใยอาหาร สองจุดหก กรัม แคลเซียม หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส สามสิบ มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก สามจุดเก้า มิลลิกรัม เบต้าแคโรทีน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ไมโครกรัม และวิตามินเอ สองร้อยเจ็ด ไมโครกรัม ประโยชน์ของใบบัวบก หนึ่ง ช่วยบำรุงผิวพรรณ การรับประทานใบบัวบกแบบสดๆ จะทำให้ร่างกายได้รับสารสำคัญหลายชนิด เช่น สารไกลโคไซด์ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ มีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณ ประโยชน์ของใบบัวบก สอง ช่วยบรรเทาอาการร้อนใน บัวบกเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็น มีส่วนช่วยบรรเทาอาการร้อนใน ตัวร้อน แก้กระหายน้ำและลดไข้ จึงถือได้ว่าน้ำใบบัวบก เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนเป็นอย่างมากประโยชน์ของใบบัวบก สาม ช่วยบำรุงสายตา บัวบกเป็นพืชสมุนไพรที่มีปริมาณของวิตามินเอ และเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งมีส่วนช่วยในการดูแล บำรุงและรักษาสายตา ให้มองเห็นได้ชัดเจนไม่พร่ามัวประโยชน์ของใบบัวบก สี่ ช่วยบำรุงสมอง บัวบกเป็นพืชสมุนไพรที่มีความโดดเด่นในด้านการบำรุงระบบประสาทและสมอง เช่นเดียวกันกับใบแปะก๊วย ช่วยทำให้ความจำดีขึ้น ช่วยเพิ่มความจำในผู้สูงอายุ ช่วยชะลออาการของโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุหรือสตรีวัยทอง หรืออาการหลงลืมระยะสั้นได้ ประโยชน์ของใบบัวบก ห้า ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยกระตุ้นการทำงานของไกลโคไซด์เอนไซม์และกระบวนการไกลโคเจเนซิส ที่สามารถช่วยลดการสะสมของน้ำตาลกลูโคสในเลือดได้ จึงมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ ประโยชน์ของใบบัวบก หก ช่วยควบคุมความดันโลหิต บัวบกมีส่วนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือด และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้ความดันโลหิตเป็นปกติ เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ประโยชน์ของใบบัวบก เจ็ด ช่วยสมานแผล บัวบกมีสารไตรเทอร์พีนอยด์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการช่วยให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ลดอาการอักเสบของแผล ลดอาการบวมช้ำ อันมีสาเหตุจากการที่ระบบไหลเวียนของเลือดบริเวณดังกล่าวทำงานผิดปกติ ช่วยรักษาแผลให้หายเร็วยิ่งขึ้น ประโยชน์ของใบบัวบก แปด ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ บัวบกมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณหนังศีรษะ และยังช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง ช่วยบำรุงผมให้ดกดำ แก้ปัญหาผมร่วง ผมหงอกก่อนวัย การใช้ประโยชน์จากใบบัวบก หนึ่ง บัวบกสามารถนำมาใช้เป็นยาได้หลายส่วน ทั้งต้นสด เมล็ด หรือใบก็ดี ควรเลือกใบบัวบกที่โตเต็มที่และสมบูรณ์ นำมาตากแห้งแล้วป่นเป็นผง บรรจุแคปซูลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม รับประทานเป็นยาบำรุงร่างกายได้ สอง นำใบบัวบกสดหนึ่งกำมือ มาคั้น หรือตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากัน แล้วกรองเอาแต่น้ำ ดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารสามมื้อ นานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จะช่วยลดอาการร้อนในและแก้ช้ำในได้ สาม ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง สามารถดื่มน้ำใบบัวบก ติดต่อกันประมาณ เจ็ด วัน จะช่วยลดความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติได้ สี่ เมล็ดของบัวบกมีรสขมเย็น สามารถใช้แก้ไข้ แก้ปวดศีรษะ และแก้บิดได้ ข้อควรระวังในการรับประทานบัวบก หนึ่ง การรับประทานบัวบกมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการหนาวหรือตัวเย็นเกิดขึ้นได้ เนื่องจากบัวบกเป็นยาที่มีฤทธิ์เย็น สอง หลีกเลี่ยงการรับประทานใบบัวบกในปริมาณมากๆ ติดต่อกันเกินกว่าหนึ่งสัปดาห์ ควรหยุดพักก่อนแล้วจึงกลับมารับประทานใหม่ สาม การรับประทานใบบัวบกแบบสดๆ ติดต่อกันทุกวัน ไม่ควรรับประทานเกินวันละ สามถึงหก ใบ สี่ ไม่ควรรับประทานบัวบกร่วมกับยาแก้แพ้ หรือยานอนหลับ เพราะอาจทำให้เกิดอาการง่วงซึมมากขึ้นได้ ห้า หากรับประทานแล้วเกิดอาการผิดปกติ เช่น เวียนศีรษะ ใจสั่น หรืออ่อนเพลีย ควรหยุดรับประทานแล้วรีบไปพบแพทย์ทันทีขอขอบคุณสำหรับการรับชม หากท่านชอบเนื้อหาสาระนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ